ผมมา Pattaya เพื่อตามหาเธอ แพรไหม สาวสวยที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อสามเดือนก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นแพรไหมบ้างไหมครับ ผมถามชาวบ้านแถวนั้น หลายคนส่ายหน้า บางคนบอกว่าเห็นเธอครั้งสุดท้ายที่บาร์แห่งหนึ่ง ผมเดินตามรอยที่เหลืออยู่ ภาพจากกล้องวงจรปิดสุดท้าย จับภาพเธอเดินเลียบชายหาดในคืนนั้น เพียงลำพัง ผมได้ยินข่าวลือมากมาย บ้างก็ว่าเธอหนีไปกับนักท่องเที่ยว บ้างก็ว่าเธอถูกทำร้าย แต่ไม่มีอะไรเป็นความจริง ผมรู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่ ผมตะโกนออกไปสุดเสียง หวังว่าเธอจะได้ยิน แล้วในที่สุด ผมก็พบเบาะแสสำคัญสร้อยคอที่เธอใส่เป็นประจำ ตกอยู่ใกล้กับโขดหิน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แพรไหมไม่ได้หายไป เธออาจถูกใครบางคนพาตัวไป เรื่องนี้ยังไม่จบ ผมจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะพบเธอ